안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง OMK KPOP นะครับ ช่องที่เราจะมาอัปเดตเรื่องราวต่างๆในวงการ K-pop ให้ทุกคนได้ติดตามกันสำหรับในคลิปนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของ BABYMONSTER กับสถิติใหม่นะครับที่เบมอนนั้นทำไว้ได้ในส่วนของยอดวิวนั่นเอง เพราะว่าหลายๆคนเนี่ยยกให้เบมอนนั้นเป็นตัวตึงแห่งยอดวิวนะครับด้านของ YouTube จาก Gen 5 ของ Girl Group นั่นเอง ยอดเนี่ยมาดีมากๆเลยตอนนี้ MV เพลง SHEESH นั้นก็ยอดทะลุ 100 ล้านไปแล้วนะครับ และ 100 ล้านของเบมอนกับ SHEESH นี้ส่งผลให้ติดอันดับที่ 8 จากทั้งหมด Top 10 หรือว่า 10 อันดับเพลงของ Girl Group ที่สามารถสร้างยอดวิวนะครับเกิน 100 ล้านวิวได้เร็วที่สุดเบมอนนั้นเป็น Gen 5 วงเดียวนะครับในฝั่ง Girl Group ที่สามารถเข้ามาอยู่ใน Top 10 นี้ได้ร่วมกันกับรุ่นพี่จาก Gen 3 ซึ่ง BABYMONSTER นั้นคว้าอันดับที่ 8 มาได้นั่นเองนะครับ อันดับที่ 1-7 เนี่ยเป็นของ Blackpink และอันดับที่ 9 กับ 10 เป็นของ Twice โดยอันดับที่ 8 เป็น BABYMONSTER วงเดียวของ Gen 5 ฝั่ง Girl Group ที่สามารถทำได้ในตอนนี้ อีกหนึ่งเรื่องที่จะมาพูดถึงกันนะครับ เป็นสิ่งที่แฟนๆเนี่ยเห็นแล้วถึงกับแบบว่านี่แหละคือตัวแม่นะครับ ตัวแม่ของ BABYMONSTER Pharita นั่นเอง Pharita นะครับสร้างตำนานบนเวที M Countdown หลังจากที่หมดช่วงประกาศรางวัลไปนะครับเบมอนเนี่ยก็ยืนอยู่ข้างๆกับรุ่นพี่ TYT ตอนนั้น M Countdown ล่าสุดนี้ก็คือคนที่ได้ถ้วยไปคือรุ่นพี่ TYT หลังจากที่ประกาศเสร็จก็ทยอยเดินลงเวทีให้พี่ๆเขาได้อังกอร์กับแฟนคลับ Pharita เนี่ยเดินสวนกับรุ่นพี่มานะครับแต่ว่าหันตามมองตามรุ่นพี่ TYT ด้วยสายตาที่แบบติ่งหรือว่าแฟนคลับเนี่ยที่ได้เจอกับศิลปินที่ชื่นชอบที่ปลื้มมากๆนั่นเองแฟนๆ เห็นช็อตนี้แล้วก็คือแซวยับเลยนะครับว่าตัวแม่มากลูกการแสดงออกของน้องแพรเนี่ยคือแบบว่าตัวแม่จริงๆบางคนก็บอกว่าหนูอย่าลืมหนูก็คือไอดอลคนหนึ่งเหมือนกันมองพี่เขาซะแบบว่าตัวเองเนี่ยเป็นแฟนคลับอยู่ข้างล่างเวทีเลยแฟนคลับฝั่งรุ่นพี่ยอนจุนนะครับก็มาแซว Pharita เหมือนกันว่าเมนเราหล่อใช่หรือเปล่าล่ะละสายตาจากพี่ยอนจุนไม่ได้เลยบางคนนะครับก็บอกว่า Pharita หนูคือเมนของพี่ยอนจุนใช่ไหมดูสายตาที่มองพี่เขาสิ Pharita เนี่ยมีการหันไปคุยกับรามิด้วยนะครับไม่รู้ว่าคุยอะไรกันแต่ feel แบบว่ายอนจุนยอนจุนอ๋อยอนจุนโอป้าก็กลายเป็นโมเมนต์น่ารักขำๆนะครับบนรายการ M Countdown ที่แฟนๆเห็นแล้วก็อดแซว Pharita ไม่ได้นี่ก็เป็นโมเมนต์เกี่ยวกับ BABYMONSTER ที่เรานำมาแชร์ในคลิปนี้นะครับไว้กลับมาเจอกันใหม่อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับสวัสดีครับ 안녕.